นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหลายข้อความด้วยกันถึงกรณีหมอปลากับพวกไปบุกไปกระทำการไม่เหมาะสมกับหลวงปู่แสงว่าทางชมรมให้เวลาผัวเมียทั้งคู่ไปขอขมากับหลวงปู่แสงส่วนพวกคุณจะจัดการกับพวกเหลือบไรผู้ดูแลหลวงปู่ที่บกพร่องต่อหน้าที่อย่างไรนั้นจัดการไปเลยทางชมรมจะไม่ก้าวล่วงไปร้องสำนักพุทธให้ดำเนินการได้เลย แต่ถ้าคิดว่ากูแน่กูไม่สนโลกเดี๋ยวเจอกันถ้าคิดว่าตัวเองไม่มีแผลให้เปิดก็ลองดูอย่าคิดว่าสื่อจะคุ้มกะลาหัวได้ตลอดนะดังเพราะสื่อได้ก็ดับเพราะสื่อได้เหมือนกันพร้อมติดแฮชแท็ก save หลวงปู่แสงนายอัจฉริยะโพสต์อีกว่าน้ำฟ้าเมียไอปลาเป็นหมออุปโลกใครถามหาวุฒิที่จบมาไม่เคยเอาออกมาแสดงคาดว่าเป็นหมอกระเป๋าก่อนจะมาคบกับไอปลาเพราะผัวเก่าเป็นหมอศัลยกรรมจำได้เคยออกรายการโหนกระแสมีภาพกำลังให้น้ำเกลือคนป่วยฉีดยารักษาด้วยวิธีการต่างๆที่ไอปลาปฏิเสธกลางรายการด้วยพรุ่งนี้จะนำคลิปมาให้ดูชมรมไม่ได้โง่นะดูก็รู้แล้วว่าไปแอบอ้างเป็นหมอแล้วคนแบบนี้เหรอไปไล่จับไอ้พวกลวงโลกในเมื่อคนข้างตัวมันลวงโลกเสียเองอวดว่าบ้านรวยเป็นคนมีฐานะแต่ทิ้งสมบัติมาอยู่กับไอ้ปลาตอนนั้นไม่รู้มั่วไปฉีดยาไปรักษาใครไว้บ้างหน่วยงานรัฐก็ไม่สนใจตรวจสอบเพราะถือว่าเป็นคนมีชื่อเสียงกลัวจนหัวหดโพสต์ต่อมานายอัจฉริยะโพสต์ว่าชัดๆจากปากน้ำฟ้าว่าเป็นทีมงานของใครที่มาหาเรื่องหลวงปู่แสงแสดงท่าทีไม่ให้ความเคารพแต่พอเรื่องพลิกกับตลปัดกลับบอกว่าไม่ได้มาเอาเรื่องหลวงปู่แต่จะมาจัดการกับพระลูกศิษย์แล้วคำพูดกริยาในคลิปมันหมายถึงใครถ้าจะเดินเกมหาฐานเสียงทางการเมืองอย่าไปยุ่งกับไอ้คู่ผัวเมียนี่เลยบอกเลยนะน้ำฟ้าเวลาลงพื้นที่ใช้อารมณ์ไปทำร้ายคนโน้นทีคนนี้ทีมีสิทธิ์อะไรคนพวกนั้นผิดก็ว่าไปตามกฎหมายคุณมีอำนาจอะไรไปทำร้ายร่างกายคนอื่นถือว่าพวกมากแล้วทรงพลังหรือสักวันโดนสวนข่างเบี้ยวแน่นอนและล่าสุดนายอัจฉริยะได้โพสต์ข้อความว่าใครที่บอกว่าไอ้ปลากับเมียทำเพื่อสังคมไม่ได้หวังผลประโยชน์ออกจากกะลาแล้วคิดให้ดีๆทุกไลฟ์ที่ไปจับพระเร็วๆหมอผีชั่วๆมีการไลฟ์สดให้ FC ส่งดาวสนับสนุนทุกครั้งซึ่งเพจที่มีคนติดตามระดับหลักล้านยอดเงินที่ได้ไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นถึงหลักแสนยิ่งดราม่ายิ่งบิ้วอารมณ์คนดูยิ่งได้รับการสนับสนุนเท่านั้นไม่พอคลิปจากการไลฟ์ตัดไปลงช่อง YouTube รายได้เกิดจากยอดคนเข้ามาดูคลิปคนดูหลักหมื่นก็ได้เงินแล้วตรงไหนเรียกว่าไม่หวังผลประโยชน์ก่อน ไปลงพื้นที่ทีหนึ่งกล้อง5ตัวไม่รวมนักข่าวถ้าบอกทำเพื่อสังคมไม่หวังผลประโยชน์ยกเลิกระบบส่งดาวสิคลิปที่เอาไปลงช่อง YouTube เอาคอนเทนต์อื่นที่ไม่ใช่เคสลงพื้นที่สิเขาไม่อายบ้างเหรอเวลาสัมภาษณ์บอกทำเพื่อสังคมไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทน